มาแต่เมืองนอกเฮาก็บ่มีงานทำมาแต่เมืองนอกเนาะมันก็บ่มีรายได้แต่กี้เฮ็ดงานก่อสร้างนำครับมาเบิ่งข่านี่มันเป็นพืชที่ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้หลายสิบปีครับถ้าเฮารักษาดีๆเฮามีรายได้ตลอดปีถ้าเฮาเข้าใจหลักการในการรักษามันครับปรึกษากับเมียแล้วเลยมาปลูกข่าแต่กี้ปลูกอยู่นาครับไปลงทุนซื้อพันธุ์ข่ามาพันหนึ่งมาปลูกได้10คู่บ่ทันชำนาญปลูกทีละหน่อยก่อนบานก็จังขยับขยายมาเรื่อยๆปัจจุบันนี้นาสิประมาณ3ไร่ครับอยู่หน้า2ไร่อยู่นี่ไร่นึงถ้านับรวมๆเป็นกอก็สิประมาณ 4,000 ข้อดีนะครับสำหรับผมนะ1เฮามีรายได้2เฮามีงานทำ3เฮาได้อาหาร4เฮาได้ยารักษาโรค5เฮาได้บุญคืออย่างที่เหลือกินเฮาก็ขายเหลือขายเฮาก็แจกนี่แหละครับคือข้อดีของการเกษตรคือมันบ่ตันบ่อดตายอันนี้เฮาอยากได้หลายเฮาก็เฮ็ดหลายอันนี้เฮาอยากได้น้อยก็บ่ต้องเฮ็ดมื้อนี้เมื่อยว่าซั่นแล้วก็ตกพุดคือเก่าเพราะเพิ่นสั่ง <laughs> ถ้าว่าอยากร่ำอยากรวยเกินไปก็พออยู่พอกินเกษตรครับผมแนะนำเดี๋ยวนี้เฉพาะค่านั่น600ครับบ่นับอันอื่นบ่นับสินค้าตัวอื่นครับ600 700ถ้า